ข้านั้น โชคดี ด้วยเหตุที่ ท่าน ส่งเสริมสนับสนุนคำจุน เลเลเลต่อเติม คูณเพิ่มวาสนาคูณเพิ่มวาสนาเลเล เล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  เล เล เลเล เล เลเล บารมี
เจ้าสุพรรณกัลยา บุตรี ไว้ในที่ ซึ่งท่านอาณา อ่อนยังเยาว์ เบาความมากอยู่ ไม่รู้ ในเรื่องภาษา จงเห็นแก่ตัวพี่เถิดน้องยา เมตตาอ่อนด้วย ช่วย ดูแล
ท่านพี่สุธรรมราชา น้องยาไม่เคยลืมความเผื่อแผ่ สัญญา ว่าจะไม่ผันแปร แน่วแน่จริงใจ ในไมตรี
ทับทิม ไม่ค่อยมีใครมีนาง ชาววังเขาใช้แต่พลอยนิล
ทับทิมดีสีแสงเอ่ยแดงคำแข้งขา ล้ำกล้าแกร่ง เอ่ยแข็งกว่าหิน มรกต เขียวโสดา หมดมนทินเคยได้ยินว่าหายาก เอ่ยสุดใจ
สีคนนาค เอ่ยเป็น ยากอยู่ กูลำบากแต่ต้นทองเอยมึงตรองดูคืนสู่ลู่ล่วงเกินไปเอยได้เห็นดี พูดไม่ออกเลยละสิ
กงกลางคืออะไรของเอ็ง นางลำเภา อย่ามายุ่งเรื่องเขา อีทาสี เสือก เสือกจริงๆจงหยุดพาที
นี่ก็เสือกเหมือนกันนะ
ข้านี้ ไม่ขอฟังเจรจา
ปากฮิตปากเฮาเอยปากตะบอย
ปากหอยปากหอยปากปูเอยปากหอยปากหอยปากปูเอยปากหมา
ปากเสียปากเน่าเอยปากแรงกา
ปากจัดปากจัดปากปลาร้าเอยปากบอนปากจัดปากจัดปากปลาร้า ปากบอน สุพรรณกัลยา ข้าบอกเรา จงหยุดบ่าวแล้วเรียกสั่งสอน เกินไปแล้ว เกินไปมากนะบังอ่อน ส่งเสียงร่อนร่อนไม่กลัวเกรง
ปกติพี่ลำเภาสงบเสงี่ยม